โอ้โหแป๊บนึงผมขอส่องก่อนเล่นโจ็กเกอร์มากี่เกมแล้วเนี่ยโจ็กเกอร์สี่พัน <laughs> อุ้ยโคตรเท่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับผม
อุ้ย เดือดเดือด นี่เอา โดนไปซะยิง passive นี่เอา บอกเลยว่าโคตรเดือดต้นเกม แบบว่าไอ้พวกนาคอสคีล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ย
ใช่แล้ว
อุ้ยแป๊บนึง ขึ้นทันอยู่ กลางอาณาเขตเฮ้ยชิบหายแล้วถอยเลย
อือหืออือหือ
ถอยเลยผมบังให้ผมใส่เกาะให้โอเคครับ เออผมรับเอง เฮ้ยเรารอดด้วยเหรอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็วันที่สิบห้าเดือนพฤศจิกายนซึ่งโจ็กเกอร์ remodel ใหม่เป็นไอสจวดเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นวันนี้ผมเลยอยากที่จะขี่สจวดบ้างผมก็เลยชวนสจวดเม็ดส้มมาเล่นกับผมเห็นบอกว่ามัน remodel มาใหม่มันไม่ได้ re แค่โมเดลมัน re เหมือนพวก passive skill play อะไรพวกนี้ด้วยจะมาดูกันว่าเม็ดส้มคนนี้จะปรับตัวได้อยู่หรือเปล่าเพราะนั้นเชิญรับชมกันเลยครับฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับใครนี้
มูเหมียวเองครับผม
อ๋อหยอกครับหยอกหยอกหยอก
<laughs> โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับสจ๊วตเม็ดส้มแล้วนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครมาจากไหนครับผม
ครับชื่อก้านะครับผมมาจากบ้านครับ
<laughs> โอเคครับอ่าคุณก้าอาศัยอยู่ที่ไหนครับผมตอนนี้ถามได้หรือเปล่า
อยู่ที่นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อนครศรีธรรมราชอายุเท่าไหร่ครับขออนุญาตถาม
อายุสิบแปด
อ๋อสิบแปดอ๋อโอเคครับนี่เล่นโจ็กเกอร์มานานหรือยังครับผมโจ็กเกอร์เห็นติดเม็ดส้มแล้ว
ครับ เล่นประมาณสามสี่ปีได้แล้วครับ
สามสี่ปีนี่ติดโจ็กเกอร์ทุกซีซั่นเลยไหมครับหรือว่าเพิ่งติดหรือยังไง
เพิ่งติดประมาณสามซีซั่น
อ๋อประมาณสามซีซั่นเหรอโอ้โหแป๊บนึงผมขอส่องก่อนเล่นโจ็กเกอร์มากี่เกมแล้วเนี่ยโจ็กเกอร์สี่พัน <laughs> อีกแป๊บนึงก็ครบ ห้าพัน เกมแล้วโอเคแปลว่าเดือดน่าดูแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าโจ็กเกอร์เนี่ยมัน
ถูก
remodel มันเปลี่ยนเป็นสจวตแล้วคิดว่ามีผลต่อเกมหรือว่ามีผลต่อการเล่นไหมครับ
พูดได้ไหมครับเนี่ย
พูดได้พูดได้เลยพูดได้เลย
โคตรผมบอกเลยโคตรกาก
ใช่เหรอผมนึกว่ามันเก่งกว่าเดิมนะเห็นเขาบอกว่าเออมันน่าเล่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าบอกเลยว่าผมจะชงให้คุณกล้าเล่นแบบตึงๆ Let's go
โอ้โคตรตึงอะ
อะไรอะไรตึง
ตึงไว้ก่อนอะพูดไว้ก่อนพูดดักไว้ก่อน
อ๋อโอเคยังยังใจเย็นอันนี้อันนี้ซื้อ skin ใหม่เรียบร้อยยังครับ
ไม่มีตังค์พี่บ่าวไม่มีตังค์
แต่ผมว่ามันก็ยังมันก็ยังเกรียนอยู่ดีนะไอ้โจ็กเกอร์เนี่ยเขาบอกว่าชนะทุกตัวเลยไม่ใช่เหรอหน้าดาบอะโจ็กเกอร์
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวโป๊กแล้วอะพี่
อ๋อมันเป็นเหมือนกับ carry ดี พี เอส เนาะ
ครับผมมันเป็นตัวไคแทน
ใครใครใครก็ไม่รักอะไร
ใครใครนี่มึงใคร
อุ้ยโคตรเท่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับผม
เอ่อบอกแนวทางการเก็บแต้มหน่อยได้ไหมครับอันนี้เก็บกับ rank หรือว่า ซี โอ วี
กับแรงครับ
โอ้ rank เลยเหรอตอนนี้กี่ดาวแล้วครับขออนุญาตถาม
ใช่แล้ว ตอนนี้ห้าสิบสามดาวครับ
ห้าสิบสามดาวโหโคตรเดือดโอเคเราจะมาดูการเดินเกมของเม็ดส้มกันนะครับผมจะเป็นตากล้องให้ ไป let's go เออใช่ผมขอถามหน่อย
เออ
map มันปรับใหม่มางี้พุ่มมันค่อนข้างที่เยอะขึ้นมีผลกับการยืนเลน carry ไหมครับ
ผมว่าต้องเช็คทุกพุ่มเลยอ่ะ
ต้องเช็คทุกพุ่มเลย <laughs> โอเคผมจะทำหน้าที่โลมมิ่งให้ดีที่สุดโดยการเปิดพุ่ม เฮ้ยว่าไงยอน โหมาแล้วนัดแรกก็โป๊กโดนเล่นกับเม็ดส้มแบบนี้ต้องยี่สิบคิวแล้วครับผมเชื่ออย่างนั้น
เอ้ย
เฮ้ย ผมยังเวลสองแป๊บนึง โอเค ปรับใหม่มาแต่ก็ยังอ่าไม่กันเวทอยู่ดี เพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเวท
ก็ยังกาก
อุ้ย เดือดเดือด นี่เรา โดนไปซะยิง passive นี่เรา บอกเลยว่าโคตรเดือดต้นเกม
ก็เอา
อันนี้อ่าอธิบายการเล่นหน่อยได้ไหมครับแบบว่าปรับใหม่มาแล้วควรเล่นแบบไหนควร skill อะไรเข้าไปก่อนหรือว่าแบบ combo เออ combo พื้นฐาน
ผมว่าเล่นไปงั้นแหละ
ผมเล่นเล่นไปงั้นยิงให้มันโดนว่างั้นใช่ไหมให้ stack มันครบก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากเห็นบอกว่า skill ulti นี่มัน stun มากกว่าเดิมนานขึ้นนิดหน่อย อ่าแล้วผมไม่กวนสมาธิละ
ครับผม
ได้เวลาบวกอุ้ยมาดึงผมไม่มี <laughs> วันนี้ ได้ป้อมแบบคนเดียวโคตรตึงโคตรอันตรายจังหวะนี้อาญาว่าจะไหน อันนี้เม็ดส้มตัวจริงครับบอกเลยว่าแกไม่ใช่ carry แกคือแท้งต้องหักห้ามผมต้องคอยห้ามมันเนี่ยไม่งั้นบอกเลยว่าไปยันป้อมในอ่ะ carry ตัวนี้ เฮ้ยอ้อยมาน้องอ้อยมา เฮ้ยเป็นไงเล่าน้องอ้อย step TikTok <laughs> สวยครับ อ่ะผมล้าง กด skill สองให้ สวยนี่ไงเกแน่นักเหรอ step TikTok ต้องโดนอย่างนี้อันนี้เราจะดักมัน ดักนี่เปิดด้วย skill ulti หรือว่ายังไงครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้น หนีแล้ว มันหนีแล้ว ไม่มีล้าง <laughs> ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไร
โอเคถอยไปก่อนค่อยๆเล่นผมอาจจะจมเยอะหน่อยนะครับเข้าใจคำว่าจมไหมจมจมคือบ่นครับผมผมพูดไปเรื่อยปกติใน
อืม
stream ผมก็พูดอย่างเงี้ย
ผมว่าแมปใหม่นี้ตัวพวกพริ้วๆอ่ะข้ามเขือได้เปรียบ
คือ ใช่ แบบว่าไอ้พวกนาคอสคีล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ย
ใช่แล้ว
อุ้ยตัวนึง ขึ้นทันอยู่ กลางอาณาเขตฟอริติโน อืม เฮ้ยชิบหายแล้วถอยเลย
อือหืออือหือ
<laughs> ถอยเลยผมบังให้ผมใส่เกาะให้โอเคครับ เออผมรับเอง เฮ้ยเรารอดด้วยเหรอผมถามจริงคุณโจ็กเกอร์ไม่คิดจะตุยกับเขาบ้างเหรอนี่ห้าศูนย์เขาให้แล้วนะ เออเออ เออมาสิครับ ขอยิงอีกทีนึงเออ
สวย
ถามจริงน้องก้าไปโหดมาจากไหนวะเนี่ย
อย่าชมอย่าชมผมเล่นไม่ออกนะแต่คือ
อันนี้อันนี้ก็บอกเลยว่า carry ที่จริงใจไม่มี roam ก็อยู่ได้ครับผมบอกได้เลยว่าผมไปอยู่กับป่าเงี้ยก็น่าจะยืนได้
ลองลองดูลองดู
เฮ้ยไม่เอาผมจะไปจับกล้องบอกเลยว่าเกมนี้จะชงแบบเต็มที่คิดว่าโจ็กเกอร์กับแวนแวนมันปรับมาใหม่มันโหดกว่าเดิมไหมครับ
อะไรนี้แวนผมว่าต้นเกมเราแลกกับมันไม่ได้อ่ะ
ใช่ อ๋อต้องรอแบบว่ารอให้เราแรงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ฟังไว้นะครับผมสายโจ็กเกอร์ใครที่บอกว่าจะฝึกเล่นโจ็กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย สวย อุ้ยกดวีกดล้างให้ อืม แปะ <laughs> การเรียง skill แบบโคตรเทพอันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าเม็ดส้มจริงนะไม่ใช่เม็ดส้มปั๊มดูไว้ไอ้ไอ้ไอ้พวกปั๊มทั้งหลาย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่เบาพี่เบาใจเย็น
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวนะ
หยอกหยอกหยอก
เห็นบอกว่าอยู่นครศรีธรรมราชอันนี้แหล่งใต้ได้ไหมครับ
แรงไปไม่ชัดพอพี่เพิ่งพัดเมื่อวานนี้
เฮ้ย <laughs> เรามาเป็นเพลงเลย ผมชอบมากเลยนะคนใต้เขาน่ารัก love love ไอพีชอบชอบภาษาใต้เป็นภาษาที่ผมบอกเลยว่าเวลาด่าแล้วสะใจมาก
จัดจัดสักคำไหมพี่
เอาสักคำเลยเหรอขอขอแบบเน้นๆคำหนึ่ง
โอ้หยัดแหมมพี่เบาจัดนี้จัดนี้จัดนี้
<laughs> ไอเออเออเอามาเลย <laughs> ไอพีชอบ คือเพื่อนผมชอบมากเออแต่ผมก็ชอบจริงนะคือมันจะมีตอนที่ผมเรียนอยู่อ่ะมีเพื่อนเนี่ยคนนึงเขาอยู่อ่าเขาเป็นคนใต้ทุกวันนี้จะแบบกวนประสาทมันตลอดให้มันด่าไม่โดนด่านอนไม่หลับโอ้โหเล่นคนเดียวไปเลยไหมเนี่ยถามจริงเหอะเก้าศูนย์แล้วไปจ้าเอาแล้วเอาแล้วเป็น carry ที่แบบว่าห้าวเป้งมากแกไม่ใช่ carry แกเป็นแท้ง
ฟังมันนะอ้อย
หายไปไหนเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่กดเกาะให้สวยครับ
อุ้ยขอบคุณครับ
โอ้สจ๊วตที่จริงใจผมว่ามันปรับใหม่มามันก็มีผลดีนิดหน่อยนะแบบว่ามันยิงไวขึ้นใช่ไหม
แต่มันก็ยังเบานะ
อ๋อมันเบามันเหมือน nerf damage ลงมันก็ทดแทนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าการออกของเหมือนเดิมไหมครับการออกของ
ต้องเปลี่ยนจากสายปุ๊กเป็นสายตีไวอ่ะ
อ๋อสายโป๊เป็นสายตีไว rune ก็เหมือนกันหรือเปล่า อุ้ย
ดูก็ต้องเปลี่ยนครับ
อุ้ย กดให้ทุกอย่างกดไอหมอนี่มันลำ
อุ้ยพอเล่นหมด พอเล่นหมดพอเล่นหมด
หมดเลยหมดแล้ว
จัดเลยพี่เบา
เออไอ้เหี้ยแมม
ได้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 ร้อยกับร้อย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 มาไม่ไม่แม็กเลย
หลับแล้ว เออ เออ สวย
เว้ยพี่เบา
โอเคน้องบ้าวผีมาแล้ว เออสอนภาษาใต้ผมสักคำได้ไหมผมอยากพูดภาษาใต้ได้บ้างบ้าง
ได้สิเหยียดแหมม
ไม่ใช่คำนั้น
อ๋อ
อ๋อโอเคเอา เอาคำด้วย
อ๋อมันมันเป็นคำอุทานครับพี่มันไม่ใช่คำหยาบ
อ๋อเออใช่ฟังไว้นะครับคำเนี้ยมันไม่ใช่คำหยาบมันเป็นแค่คำอุทานเออมาแล้วอาญาที่จริงใจกับสจ๊วต เฮ้ยไอฟอร์เรนมันแอคอะมันมันเตรียมแอคอยู่ นิ่งๆไว้ เฮ้ยจอด
แอคอาร์สมาร์ทด็อก
เออนี่ไงแอกนักเหรอโดนคอมโบคอมจอยสวยบทต้องยาง สวยฮะเอ้ย อื้อหือหายโคตรเดือดโหลหนึ่งแล้วผมขอยี่สิบ บอกเลยผมขอยี่สิบปกสวยๆยี่สิบสตางค์เอ้ยอะไรยี่สิบตัวครับผมยี่สิบตัว
ยี่สิบบาท เฮ้ยอะไรอ่ะหรือเปิดหอยเมื่อกี้
เก็บ skill สองไว้วิ่งหนีอย่างเดียวอุ้ยสวยครับ เอาว่า สิบสาม kill เข้าให้แล้ว ผ่านโหลมาแล้วครับผ่านโหลมาแล้ว เหลืออีกเจ็ดตัวเลขนำโชค
ใช่แล้ว
ครับ อุ้ย โอ้โหหายเอาอีกอ่ะฮือหาย เอ้ยอาญาอาญาหลับอาญาหลับ เดี๋ยวโอ้ยนี่จบเลยเหรอโอ้โหโคตรเดือด
อายะอายะ
สุดยอดมากครับอันนี้เกมไวจัดๆเกมไว
ครับผมพี่บ่าวมั่นแล้วครับผม
โอเคครับผมบอกเลยโจ็กเกอร์ก็ยังน่ากลัวอยู่ถึงแม้ว่าจะปรับมาแล้วเอ้ยขอบคุณมากๆนะครับผมน้องก้าขอบคุณหลายๆที่มาเล่นด้วยกันนะครับ
ครับ
มีช่องทางการติดตามไหม
ไม่ไม่มีเลยครับเล่นเรื่อย
อ๋อ ไม่มีอันนี้ก็คือแบบว่าเล่นอย่างเดียวไม่ได้ทำช่องทำอะไรใช่ไหมโอเคครับผมฝากติดตามน้องไว้ที่ช่องตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับใครที่กำลังแบบว่าอยากเล่นโจ็กเกอร์ก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับผมน้องน้องก้านะครับ
ๆครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับถ้าสมมุติว่าชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ผมเอาอาญาไปขี่เม็ดส้มคนไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้ว Have a good day นะครับเจอกันครับผม